สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักกันทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูการ์ตูนและ
คุณครูชะเอมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณครูชะเอมค่ะ วันนี้คุณครูการ์ตูนมีคำถามที่อยากจะมาถามคุณครูชะเอมด้วยค่ะ
คำถามอะไรคะคุณครูการ์ตูน
อยากจะถามคุณครูชะเอมว่า เวลาที่เรามาโรงเรียนเนี่ยค่ะคุณครูชะเอม เราจะต้องใช้สิ่งของอะไรบ้างนะคะ ในการทำกิจกรรมของเราค่ะ
อ๋อ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เราก็ต้องใช้เครื่องใช้ของใช้ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะวันนี้เรามาชวนเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องของใช้ในห้องเรียนกันนะคะ
ดีเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ เอามือวางไว้ที่หัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่อก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ เก่งมากๆเลยค่ะ
เอาละค่ะ เมื่อเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มกันเลย สิ่งของชิ้นแรกที่คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จัก เป็นสิ่งของที่เด็กๆ ใช้เป็นประจำทุกวันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะหยิบออกมาให้เด็กๆดูนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าเป็นอะไร
อะไรนะ
แท้แดอะไรเอ่ย
ดินสอ
ใช่แล้วค่ะ ดินสอนั่นเอง ดินสอนะคะ ใช้สำหรับขีด เขียน หรือเด็กๆจะใช้วาดรูปก็ได้ค่ะ เอ๊ะแต่ถ้าเราเขียนผิดล่ะคะคุณครูการ์ตูน เราจะทำยังไงดีล่ะคะ
ถ้าเราเขียนผิด เราก็จะต้องใช้สิ่งนี้เลยค่ะติ๊ง
ยางลบ
ใช่แล้วค่ะ ยางลบเราจะใช้สำหรับลบรอยดินสอนะคะ ที่เราเขียนผิด หรือว่าลบในสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วออกไปนะคะ เช่น ถ้าเด็กๆกำลังวาดรูปดอกไม้อยู่ แต่เอ๊ะ เกิดเปลี่ยนใจกระทันหัน อยากจะวาดรูปผีเสื้อนะคะ เด็กๆก็ใช้ยางลบลบรอยดินสอออกให้สะอาดหมดจด แล้วก็วาดรูปผีเสื้อลงไปแทนนั่นเองค่ะ
อย่างนี้นี่เอง มาดูชิ้นต่อไปกันนะคะ ชิ้นต่อไป นี่เลยค่ะ
กบเหลาดินสอ
ใช่แล้วค่ะ กบเหลาดินสอนั่นเอง เด็กๆเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ กบเหลาดินสอมีไว้สำหรับเหลาดินสอหรือสีนะคะ ที่ปลายมันทู่แล้วนะคะ ให้แหลมเพื่อที่เด็กๆจะได้นำมาใช้วาดหรือระบายสีต่อไปได้ค่ะ
ค่ะและสิ่งของชิ้นต่อไปนะคะที่จะช่วยให้ภาพวาดของเด็กๆนะคะมีสีสันที่สวยงามนั่นก็คือ ติ๊ง
สีเทียน
ใช่แล้วค่ะสีเทียนจะช่วยให้ภาพวาดของเด็กๆมีสีสันที่สวยงามขึ้นมานะคะโดยที่เด็กๆระบายระบายระบายลงไปนะคะเอ๊ะคุณครูชะเอมคะนอกจากสีเทียนแล้วเนี่ยยังมีสิ่งของอะไรอีกนะที่จะช่วยแต่งแต้มสีสันภาพวาดของเด็กๆให้สวยงามขึ้นมาได้ค่ะ
นอกจากสีเทียนแล้วนะคะเด็กๆ ก็ยังมีนี่เลยค่ะ นี่
ดินสอสี
ดินสอสี หรือที่เด็กๆเรียกว่าสีไม้นั่นเองค่ะ สีทั้งสองประเภทนี้นะคะ เด็กๆก็ใช้เป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ
เอาละค่ะเด็กๆและสิ่งของชิ้นต่อไปที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆดูก็คือ ติ๊ง
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดใช่แล้วค่ะไม้บรรทัดนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดความยาวค่ะเช่นถ้าเราอยากจะรู้ความยาวของดินสอเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะไปวัดเราก็จะรู้ความยาวของดินสอนั่นเองค่ะหรือว่าอาจจะใช้วางทาบนะคะกับสมุดนะคะเพื่อขีดเส้นต่างๆให้เป็นเส้นตรงนั่นเองค่ะ
นอกจากสิ่งของเหล่านี้แล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะ
ว้าวน่ารักจังเลยค่ะคุณครูเช
ค่ะ
ม
นี่ก็คือโต๊ะเรียนนั่นเองนะคะ โต๊ะเรียนเนี่ยมีไว้สำหรับเอาวางสมุดหรือว่าวางหนังสือหรือเครื่องเขียนต่างๆนะคะ เวลาเราทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนำไปวางไว้ข้างล่างนะคะ เอ๊ะ แล้วนอกจากสิ่งของที่เป็นจำพวกเครื่องเขียนแล้ว ยังมีอะไรอีกบ้างคะคุณครูการ์ตูน
เด็กๆลองคิดช่วยกันคิดดูสิคะว่ามีสิ่งของอะไรอีกนะ ติ๊กตัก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 นี่ตริ๊ง อะไรเอ่ย
แปรงสีฟัน
ใช่แล้วค่ะแปรงสีฟันนะคะใช้ทำความสะอาดฟันของเรานะคะให้สะอาดหมดจดนะคะนี่เลย
แล้วเราจะต้องใช้บ่อย เราจะต้องแปรงฟันบ่อยแค่ไหนคะคุณครูการ์ตูน
เราก็ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งเช้าหรือว่าเย็นนะคะหรือว่าหลังจากการที่เรารับประทานอาหารเสร็จก็ได้ค่ะคุณครูเชม
อ๋อ ถ้าเราแปรงฟันเป็นประจำแบบนี้ก็จะทำให้ฟันของเราสะอาดแล้วก็สวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่สำคัญไม่มีแมงมากินฟันด้วยนะ
อุ๊ย ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ นี่
แก้วน้ำ
แก้วน้ำที่เด็กๆใช้ที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือแก้วน้ำสำหรับดื่มน้ำในห้องเรียนนะคะ และประเภทที่ 2 ก็คือ แก้วน้ำสำหรับแปรงฟันนั่นเองค่ะ เราจะไม่ใช้รวมกันนะคะ เราจะใช้แยกกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ แล้วก็หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องเช็ดหน้าให้แห้งด้วยสิ่งนี้ค่ะ ผ้าเช็ดหน้า ใช่แล้วค่ะ ผ้าเช็ดหน้าหรือว่าผ้าขนหนูนั่นเองนะคะ เราจะนำมาเช็ดหน้าให้แห้งค่ะ
อ๋อ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ของใช้ในห้องเรียนไปเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง เด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะคะ
ช่วยกัน
มาเริ่มกันที่สิ่งแรกกันเลยค่ะ ดินสอ ยางลบ กบเหลาดินสอ สีเทียน ดินสอสี ไม้บรรทัด โต๊ะเรียน แปรงสีฟัน แก้วน้ำ
และชิ้นสุดท้ายค่ะ
ผ้าเช็ดหน้า
เด็กๆเก่งกันมากเลยนะคะ
นอกจากสิ่งของที่นำมาในวันนี้แล้วยังมีอะไรอีกคะคุณครูการ์ตูน
ค่ะ นอกจากสิ่งของที่คุณครูนำมาในวันนี้นะคะ เด็กๆยังมีสิ่งของต่างๆในห้องเรียนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านักเรียน นาฬิกา สมุดหรือหนังสือหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือของใช้เหมือนกันนะคะคุณครูชะเอม
โอ้โห มีเยอะแยะมากมายรอบตัวเราเลยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆกันด้วย เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับของใช้ในห้องเรียนกันนะคะ คำแรก ติ๊ง ดินสอ pencil pencil เด็กๆพูดตามคุณครูการ์ตูนอีกครั้งนะคะ pencil เก่งมากๆเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ ติ๊ง ยางลบ eraser eraser เด็กๆพูดตามคุณครูการ์ตูนอีกครั้งนะคะ eraser เยี่ยมมากๆเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ ติ๊ง กบเหลาดินสอ Sharpener sharpener เด็กๆพูดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ sharpener เยี่ยมมากๆเลยค่ะคำต่อไปนะคะ ติ๊ง สีเทียน crayon crayons เด็กๆพูดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ crayons เก่งมากค่ะคำต่อไปนะคะ ติ๊ง ดินสอสี color pencil color pencils เด็กๆพูดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ color pencils เก่งมากๆเลยค่ะ
คำต่อไปนะคะ ติ้ง ไม้บรรทัด ruler ruler เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ruler เก่งมากๆเลยค่ะคำต่อไปนะคะ ติ้ง โต๊ะเรียน desk desk เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ desk เก่งมากๆเลยค่ะมาดูคำต่อไปกันค่ะ ติ้ง แปรงสีฟัน toothbrush toothbrush เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ toothbrush เก่งมากๆเลยค่ะคำต่อไปค่ะ ติ้ง แก้วน้ำ glass glass เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ glass เก่งมากๆเลยค่ะคำต่อไปนะคะ ติ้ง ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าขนหนูสำหรับเช็ดหน้าค่ะ towel towel เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ towel เก่งมากๆเลยค่ะ
เย้ เด็กๆฝึกท่องจำศัพท์กันเก่งมากๆเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะแล้วเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันบ่อยๆนะคะ
สำหรับการเรียนหน่วยเครื่องมือเครื่องใช้ในวันนี้เรื่องของใช้ในห้องเรียนก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเด็กๆอย่าลืมไปทำใบงานที่คุณครูฝากไว้ด้วยนะคะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูการ์ตูนและก็คุณครูชะเอมนะคะต้องขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย